จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไปจับทาร์ซานเจ้าป่ามาแข่งกีฬากับคนธรรมดา สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The World Greatest Athlete เรื่องราวของโค้ชแซม ผู้ที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นสุดยอดโค้ชอยู่มาวันหนึ่งเขาได้กลับบ้านที่แอฟริกา และได้ไปเจอกับเด็กหนุ่มที่เติบโตขึ้นท่ามกลางสัตว์ป่า วิ่งเร็วกว่าเสือชีตาแถมมีพละกำลังมหาศาล เขาจึงชักชวนเด็กหนุ่มคนนี้กลับเข้าเมืองใหญ่เพื่อแข่งกีฬา และเขาจะได้เป็นสุดยอดโค้ชสมใจหรือไม่ พลังของเด็กหนุ่มเจ้าป่าคนนี้จะสุดยอดขนาดไหน ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับทีมอเมริกันฟุตบอลของโค้ชแซม ซึ่งทีมมันก็ไม่เอาไหนและโดนนำไปหลายเม็ดพักครึ่งโค้ชแซมก็พยายามไปพูดปลุกใจ แต่ดูเหมือนพูดไปก็จะไล่บอย เขาก็ยังไม่ยอมแพ้แล้วมาเป็นโค้ชทีมเบสบอล แต่ความชิบหายก็มาเยือนทีมเบสบอลของเขาเหมือนเดิม กูก็ยังไม่ยอมและไปคุมกีฬาบาสต่อก็ได้ แต่ทีมของเขาก็พ่ายแพ้หลุดลุยเหมือนเดิม สุดท้ายเขาก็โดนไอหัวหน้าสมาคมศิษย์เก่า ที่อยากจะดันลูกชายของตัวเองขึ้นมาเป็นโค้ชไล่เขาออกบอกว่ามึงไม่มีความสามารถ โค้ชแซมก็บอกไม่ต้องไล่กูออกเองก็ได้ หลังจากลาออกโค้ชแซมกับไมโล ผู้ซึ่งเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของเขาก็บินกลับไปที่แอฟริกา ไปที่ประเทศแซมเบียบ้านเกิดของโค้ชเพื่อพักผ่อนหย่อนใจและก็ดูสัตว์ป่า ตอนนั้นเองขณะที่กำลังท่องซาฟารีโค้ชก็ได้เห็นเสือชีตาโค้ชก็ตื่นเต้นบอกว่านี่เสือชีตาสัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก แต่ตอนนั้นไกด์ทัวร์ก็บอกว่าฮึฮึไม่ใช่ ที่นี่ยังมีสัตว์ที่วิ่งเร็วกว่าเสือชีตานั่นก็คือนานู โค้ชก็งงถามว่านานูคืออะไร ไอ้ไกด์ก็บอกมึงก็ส่องกล้องไปดูสิและแล้วตอนนั้นเขาก็ได้เห็นเด็กหนุ่มหัวทองหนึ่งคน ที่เติบโตขึ้นท่ามกลางธรรมชาติและสัตว์ป่ากำลังวิ่งแข่งไล่กวดเสือชีตา โค้ชเห็นนานูก็จินตนาการเลยว่าถ้ากูได้เด็กหนุ่มคนนี้ไปลงแข่งกีฬา ความสำเร็จทุกอย่างก็จะอยู่ในกระเป๋าของเขา นอกจากความสามารถทางการวิ่งแล้ว ทักษะด้านกีฬาของเขาในทุกๆอย่าง ที่ได้มาจากการใช้ชีวิตในป่าใหญ่ ก็ล้วนแล้วแต่จะทำให้เขานั้นเป็นนักกีฬาผู้ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน สุดท้ายโค้ชแซมก็พยายามเข้าไปคุยกับนานู บอกว่าเขาอยากจะพานานูไปที่อเมริกา และปั้นให้นายเป็นนักกีฬาที่เก่งที่สุดในโลก แต่ดูเหมือนว่านานูก็จะไม่สนใจ เพราะว่าเขามีชีวิตที่ดีอยู่แล้วในป่าแห่งนี้ ต่อมาระหว่างที่โค้ชแซมกับไมโลกำลังหาวิธีกันอยู่นั้น เขาก็ได้ไปทราบความลับของชนป่าแห่งนี้ ว่าถ้าเขาได้ถูกช่วยชีวิตไว้จากคนเผ่าแห่งนี้แล้วล่ะก็ คนที่ช่วยชีวิตเขาจะต้องติดตามเขาไปโดยตลอด บักโค้ชจึงวางแผนให้ตัวเองนั้นตกอยู่ในอันตราย และให้นานูมาช่วยชีวิต เขาก็เริ่มด้วยการไปแกล้งตกน้ำแต่ก็โดนสาวชาวบ้านนั้นช่วยขึ้นไว้ได้ทัน ต่อมาโค้ชก็บอกว่าเขาจะแกล้งป่วย แล้วให้ไมโลไปตามนานู บอกว่าเขาต้องการยาตัวหนึ่ง ให้นานูวิ่งไปซื้อยาให้ แต่พอนานูมาดูอาการของเขา ก็บอกว่าเห็นทีจะไม่ได้การ ยาคงไม่ช่วยละรีบยกตัวเข้าไปหาพ่อของเขาจะดีกว่า นานูก็แบกตัวโค้ชผ่านภูเขาเหล่ากาหน้าผาสูงใหญ่กูก็แบกมึงไปบ่ยันสุดท้ายก็ไปถึงถ้ำของหัวหน้าหมอผีอย่างกาซิงกาผู้ซึ่งเป็นทั้งหัวหน้าเผ่าและก็พ่อของนานูซึ่งดูเหมือนว่ากาซิงกาคนนี้ก็จะพอดูออกว่าไอ้โค้ชนั้นมันโกหกว่ามันป่วยเขาก็เลยปรุงยานมงูเห่าให้โค้ชแดกแต่สุดท้ายก็ดูเหมือนว่าโค้ชจะไม่หายนานูก็บอกว่าหรือว่ายาของเราจะไม่ได้ผลกาซิงกาจึงสั่งให้นานูนั้นวิ่งเข้าไปในเมืองเพื่อไปเอายาแอสไพรินมาให้สุดท้ายนานูก็วิ่งเต็มฝีตีนทั้งโหนเถาวัลย์ทั้งว่ายน้ำข้ามแม่น้ำสุดท้ายก็ได้ยากลับมาช่วยชีวิตโค้ชพอโค้ชดื่มเข้าไปก็บอกว่าผมหายดีเป็นปลิดทิ้งโค้ชก็คิดว่าไหนๆกูก็รอดตายจากนมงูเห่ามาได้เขาไม่ขอเสี่ยงชีวิตเอานานูกลับไปจะดีกว่าแต่แล้วตอนนั้นหัวหน้าเผ่ากาซิงกาก็บอกกับนานูว่าไอ้ลูกชายนายก็รู้กฎดีนายได้ช่วยชีวิตของผู้ชายคนนี้ไว้นายจะต้องติดตามเขาไปสุดท้ายนานูก็ต้องยอมไปกับโค้ชวันต่อมานานูก็ขึ้นเครื่องบินไปกับโค้ชส่วนกาซิงกาก็รู้ดีอยู่แล้วแต่ที่เขายอมให้ลูกชายของเขาไปกับโค้ชก็เพราะว่าอยากให้นานูได้เจอความศรีวิไลสุดท้ายเขาจะได้รู้ว่าที่ป่าแห่งนี้นั้นมีคุณค่ากับชีวิตของเขามากแค่ไหนต่อมาระหว่างที่อยู่บนเครื่องบินโค้ชก็ต้องตกใจเมื่อได้เห็นว่าไอ้นานูมันเอาเสือสุดรักของมันมาด้วยเสือของนานูนั้นชื่อว่าแฮร์รี่มันบอกว่าถ้าไม่ให้แฮร์รี่ไปมันก็จะกลับไปอยู่ป่าสุดท้ายเครื่องบินก็มา land ถึงที่ที่อเมริกาพวกเขาก็จับเสือแฮร์รี่แต่งตัวโชคดีที่ป้าเจ้าของบ้านเช่านั้นสายตาไม่ค่อยดีก็เลยมองไม่ออกว่าแฮร์รี่นั้นเป็นเสือค่ำคืนแรกของนานูที่อเมริกาเขาก็ได้ควักตุ๊กตาวูดูออกมาบอกว่านี่พ่อเขาให้ไว้ถ้ามีใครคิดจะทำอะไรไม่ดีกับนานูแล้วล่ะก็ตุ๊กตาวูดูนี้ก็จะช่วยชีวิตของเขาได้วันต่อมาโค้ชแซมก็ได้ไปพบกับเจมคุณครูสาวที่เป็นแฟนของไอ้แม็กเวลเขามาขอร้องเธออยากจะให้ช่วยสอนวิชาต่างๆให้กับนานูตอนแรกเธอก็บอกว่าเธอน่ะไม่ค่อยว่างแต่พอได้เห็นความหล่อเหลาและล่ำบึกของนานูแล้วนั้นสาวเจนก็ตกหลุมรักเขาเข้าอย่างจังแล้วก็บอกเดี๋ยวฉันปรับ schedule ให้ตรงกับคุณได้เลยจ้าวันต่อมาโค้ชก็เริ่มมาทดสอบสมรรถภาพของนานูเริ่มต้นด้วยกีฬากระโดดค้ำถ่อและด้วยความสามารถระดับสัตว์ป่าของนานูทำให้เขากระโดดสูงทะลุเพดานโรงยิมกันไปเลยทีเดียวและแน่นอนไม่ว่ากีฬาไหนๆดูเหมือนว่าความสามารถของนานูก็เข้าขั้นปีศาจต่อมานานูก็ได้เริ่มเรียนกับสาวเจนและดูเหมือนว่าพ่อหนุ่มนานูชาวป่าของเราก็จะเริ่มมีความรู้สึกกับเพศตรงข้ามขึ้นมาบ้างแล้วต่อมานานูก็ซ้อมกีฬาของเขาไปอย่างขมักเขม้นโดยที่มีสาวเจนคอยให้กำลังใจอยู่ไม่ไกลซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้ไอ้แม็กเวลผู้ที่รอเสียบตำแหน่งโค้ชอยู่นั้นก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าแฟนสาวของเขาอย่างสาวเจนช่วงนี้ชอบใช้เวลาอยู่กับไอ้นานูหนุ่มใหม่ที่มาจากป่าผ่านมาไม่นานเรื่องราวของนานูก็เริ่มเป็นที่สนใจจากสำนักข่าวนักข่าวก็ได้ไปสัมภาษณ์โค้ชว่าไปเจอนานูมาจากที่ไหนต่อมานักข่าวก็เดินทางไปสัมภาษณ์พ่อของนานูอย่างกาซิงกาตอนนั้นไอ้แม็กเวลที่ได้ดูทีวีอยู่ก็ดูเหมือนจะคิดหาแผนการในการทำลายอนาคตของโค้ชแซมเย็นวันต่อมาหลังจากที่นานูซ้อมกีฬาเสร็จก็ได้เวลาที่เขาต้องไปเรียนกับสาวเจนแต่ดูเหมือนวันนี้ระหว่างที่ทั้งสองคนเดินเข้าไปในสวนสาธารณะนานูก็จะได้เห็นผู้ชายผู้หญิงนั้นจูบกันเขาก็ถามครูเจนว่าพวกนั้นเขาทำอะไรกันเจนก็บอกว่าพวกเขานั้นกำลังจูบกันอยู่ นานูก็สงสัยว่าการจูบนั้นคืออะไร สุดท้ายโค้ชเจนก็เลยสอนภาคปฏิบัติให้กับเขา และดูเหมือนว่าความรู้สึกของทั้งคู่ตอนนี้ มันจะก้าวข้ามคำว่าเพื่อนเกินไปแล้ว วันต่อมานานูต้องขึ้นเครื่องบินเพื่อไปแข่งกีฬา ก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ไอ้แม็กเวลได้ไปเชิญตัวกาซิงก้ามาจากประเทศแซมเบีย ไอ้แม็กเวลมันก็พาตัวกาซิงก้าไปที่งานเลี้ยงของมหาลัย และได้โกหกกาซิงก้าว่าโค้ชแซมนั้นฝึกซ้อมลูกของเขาอย่างสมบุกสมบัน และอาจจะทำให้นานูนั้นต้องตกอยู่ในอันตราย ทางที่ดีเขาควรรีบเอาตัวของนานูกลับไปที่ประเทศแซมเบียจะดีกว่า กาซิงก้าก็ร้อนใจ รีบบอกให้แม็กเวลพาเขาไปหานานู ทางคู่ก็รีบเดินทางไปที่โรงแรมที่นานูนั้นพักเก็บตัวอยู่ พอไปถึงที่โรงแรมกาซิงก้าก็ได้พบกับไอ้ไมโล เขาก็ถามไมโลว่าลูกชายเขาอยู่ไหน ไมโลก็บอกว่าผมบอกไม่ได้ กาซิงก้าก็เลยสาปให้ตัวไมโลนั้นหดลงเล็กจิ๋ว มึงมีพลังขนาดนี้มึงหาตัวลูกชายไม่ได้กูละเชื่อ ระหว่างที่ปล่อยให้ไมโลนั้นตัวเล็กจิ๋วอยู่นั่นเอง กาซิงก้าก็ได้มาพบกับโค้ชแซม เขาบอกว่าเขานั้นจะมาพาตัวลูกชายของเขานั้นกลับบ้าน โค้ชแซมก็เลยโกหกว่าเขาซ้อมกีฬาอยู่ที่สนามกีฬา พอพ่อเขาจากไปโค้ชแซมก็รีบเข้ามาหานานู แล้วก็บอกว่าตอนนี้พ่อของเขามาที่นี่ และอยากจะรับตัวของนานูกลับไป โค้ชแซมก็เริ่มรู้สึกผิดเรื่องที่เขาโกหกว่าเขาป่วย สุดท้ายกาซิงก้าก็กลับไปหาไอ้ไมโล แล้วก็เค้นความจริงกับเขา สุดท้ายกาซิงก้าก็ได้รู้ว่านานูนั้นอยู่ที่นี่ และได้เสกให้ไมโลนั้นกลับมาตัวใหญ่เหมือนเดิม ตอนนี้นานูเสียใจที่รู้ว่าเขานั้นโดนหลอกใช้ เขาได้หนีไปอยู่ที่สวนสัตว์ สุดท้ายโค้ชก็ได้ไปขอโทษแล้วก็ได้บอกความจริง ว่าถึงแม้เขาจะโกหกเรื่องที่เขาป่วย แต่นานูก็ได้ช่วยชีวิตของเขาไว้ ช่วยให้เขาได้เป็นสุดยอดโค้ชจากโค้ชที่เคยตกอับไม่มีอะไรดี และกำลังจะล้มเหลวในชีวิต การได้พบนานูนั้นเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล สุดท้ายนานูเมื่อได้ยินดังนั้น เขาก็เลือกที่จะให้อภัยโค้ชและขอลงแข่งกีฬาตามที่โค้ชนั้นต้องการ และก็มาถึงเช้าของการแข่งขันกีฬามหาลัย ทีมจากมหาลัยต่างๆ ก็ส่งนักกีฬาเข้าร่วมนับสี่ต่างจากทีมของมหาลัยแม็กเวลที่มีแค่นานูคนเดียวเท่านั้นที่รับจบทุกกีฬา สุดท้ายการแข่งขันก็ได้เริ่มต้นขึ้น เริ่มต้นด้วยการแข่งขันวิ่ง แน่นอนว่านานูก็กินนิ่มเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งทำลายสถิติโลก ทางด้านไอ้แม็กเวลก็ดูเหมือนจะยังไม่ยอมแพ้ มันได้พาตัวของกาซิงก้ามาดูที่ข้างสนาม แล้วก็บอกกับกาซิงก้าว่าถ้าเขาไม่ทำอะไรบางอย่าง นานูก็จะชนะกีฬาหมดทุกชนิด เมื่อถึงตอนนั้นโค้ชแซมไม่มีทางปล่อยตัวลูกชายเขากลับไปอยู่ที่ประเทศของเขาแน่ ด้วยความหูเบาของกาซิงก้า เขาก็เริ่มใช้เวทมนต์วูดูใส่ลูกชายทำให้ตอนนี้นานูนั้นโชว์พลังของเขาไม่ออก จนนานูเริ่มสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เขารู้ดีว่าตอนนี้พ่อของเขากำลังเล่นคุณไสยกับเขาอย่างแน่นอน และบอกกับโค้ชแซมว่าตอนนี้พ่อของเขาต้องอยู่ใกล้ๆ ไม่อย่างนั้นไม่สามารถทำคุณไสยใส่เขาได้ โค้ชแซมและไมโลจึงช่วยกันออกตามหา ตัวของกาซิงก้าเพื่อจะหยุดพิธีทำคุณไสยของเขา ต่อมากาซิงก้าก็เริ่มที่จะมองออกว่าแม็กเวลนั้นไม่ได้มีเจตนาดี มันแค่ไม่อยากให้โค้ชแซมนั้นประสบความสำเร็จ และมันจะได้ทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชแทน สุดท้ายโค้ชแซมกับไมโลก็ไม่สามารถหากาซิงก้าได้เจอ แต่ดูเหมือนว่าตอนนั้นไมโลจะไปพบขนนกของกาซิงก้านั้นอยู่ในกระเป๋า เขาจึงจัดการเอาขนนกของกาซิงก้านั้นไปปักตุ๊กตาวูดู จนทำให้สุดท้ายนั้นกาซิงก้าถูกโยนลงไปตกในสระน้ำตอนนี้คุณใสก็คลายพลังของนานูก็กลับมาอีกครั้งทั้งคู่ก็รีบใช้จังหวะนี้ในการแข่งขันกีฬาใหม่ในทุกประเภทนานูวิ่งแข่งเสร็จก็ไปต่อด้วยกระโดดไกลกระโดดไกลเสร็จก็ไปค้ำถ่อค้ำถ่อเสร็จก็ไปขว้างจักรสุดท้ายนานูก็สามารถชนะในทุกกีฬาที่เขาลงแข่งได้เป็นอันดับหนึ่งผู้บรรยายก็ถึงกับไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองว่ามีมนุษย์ที่แข็งแกร่งขนาดนี้อยู่บนโลกโค้ชแซมและไมโลก็ฉลองกันดีใจรวมทั้งกางซิก้าที่ตอนนี้ดูเหมือนจะดีใจกับลูกชายของเขาแล้วส่วนไอ้แม็กเวลก็โดนน้องแฮร์รี่ไล่งับตูดวิ่งหนีร้องไห้หาพ่อกันต่อไปหลังจากการแข่งขันกีฬานั้นจบลงข่าวข่าวของนานูก็ดังไประดับประเทศแต่ดูเหมือนตอนนี้นานูจะคิดได้ว่าสิ่งที่เขาต้องการนั้นไม่ได้อยากจะเป็นคนดังหรือเป็นสุดยอดนักกีฬาของโลกนานูได้ตัดสินใจที่จะกลับไปอยู่ป่าที่แอฟริกาวันต่อมาโค้ชกับไมโลก็ได้รับสายว่าตอนนี้นานูได้อยู่ที่สนามบินแล้วทั้งคู่ก็รีบตรงไปที่นั่นแต่สุดท้ายพอโค้ชกับไมโลนั้นตามไปถึงที่สนามบินเขาก็ได้เห็นว่าน้องเจนนั้นกำลังจะเดินทางกลับไปที่แอฟริกากับนานูโค้ชแซมก็ได้เห็นว่านานูนั้นกำลังจะไปมีความสุขกับชีวิตเขาจึงไม่คิดที่จะรั้งนานูไว้เพื่อหาผลประโยชน์ให้ตัวเขาเองสุดท้ายโค้ชก็ได้ขอบคุณนานูที่ทำให้เขาได้เป็นโค้ชของนักกีฬาที่เก่งที่สุดในโลกสุดท้ายนานูก็ได้บอกลาโค้ชและเดินทางกลับไปอยู่ที่แซมเบียกับน้องเจนแต่ดูเหมือนว่าโค้ชแซมกับไมโลนั้นจะเดินทางแสวงหานักกีฬาคนต่อไปครั้งนี้เขาได้มาอยู่ที่ประเทศจีนขณะที่กำลังนั่งพักผ่อนกินน้ำชากันอยู่ที่โรงเตี๊ยมเขาก็ได้เห็นลาตัวหนึ่งวิ่งด้วยความเร็วสูงโค้ชก็บอกว่าลาตัวนี้มันวิ่งเร็วจริงๆแต่ตอนนั้นอาแปะเจ้าของโรงน้ำชาก็เดินออกมาบอกว่าไม่เร็วไปกว่าพ่อเฉินหยางหรอกและแล้วตอนนั้นดูเหมือนว่าโค้ชก็จะได้ค้นพบดาวดวงใหม่พ่อหนุ่มเฉินหยางชาวจีนที่วิ่งเร็วกว่าม้าและจะนำเขากลับไปปลุกปั้มเป็นนักกีฬาที่สุดยอดคนต่อไปแต่หนังเรื่อง The World Greatest Athlete ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับพ่อหนุ่มนักกีฬาพลังสัตว์ป่าบางครั้งคนที่มีความสามารถอันยิ่งใหญ่ก็ไม่จำเป็นจะต้องไขว่คว้าให้เหนื่อยอ่อนเสมอไปถ้าหากพวกเขานั้นรู้แล้วว่าความสุขของตัวเองนั้นคืออะไรแทนที่จะวิ่งไล่ตามความสำเร็จที่ทุกคนนั้นบอกพวกเขากลับเลือกฟังเสียงหัวใจของตัวเองและเลือกใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแบบของตัวเองจะดีกว่าสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The World Greatest Athlete ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดหก คะแนนสุดท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate เป็นกำลังใจก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าแล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตาโรหาวมีรังระเกตาตังโรหาการะเมตายตาสัพเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ